เดี๋ยวเดี๋ยว
งานนี้เรามาทัศนศึกษานะคะ ขาวไม่ใช่ เฮ้ยไม่มันลึกเลยพี่ ลึกเนาะ
ปวดแขน
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยอะไรตำขา
ยืนยืน
โอ
ไอ้ต่อมานี่
้ โอ้อันนี้ทิมลัง
เหี้ยหินตำกู
มึงมึงความหรือไง
โอ้
ใครบอกให้มึงความ
อีเอ็นเลย
พี่พี่ดูที่ตำกูเหี้ยเจ็บ
เอาอีเบียเขาบอกความมึงอะ
มึงดูนี่ตำกู เขาไงเลยเขาควักมา
เออ
มันจะตำเรา
ความอ่ะโดนหลัง
อีอะเป็นไงมันก็ทำอยู่อะ
ควักตัวหลังไง ไม่เข้าใจ
พี่เขาความเนาะ
อะไร
พี่เขาความนี่เดี๋ยวกูไง
ความ
เอออีควาย
หงายให้มันทิ่มนี่มึงบ้ามึงนี่
เออ โอ้ยอีนี่แม่
แอนลงขึ้นไปเดี๋ยวเขาจะเขาจะดึงให้
หัวเราหัวขีดบาด
ไม่ต้องกลัวมันไม่รู้
มันไม่รู้หรอกแอน
เร็วๆ
อีดำมึงนั่งข้างบนแล้วอีเหี้ยนยอยอ
เอออีเบียร์ไม่เอากูจะฟ้องมึงไม่เอา
เดี๋ยว
เอ้าเดี๋ยวอะไรก็กูก็ตายดิ
กูก็กูก็เป็นอะไรกูรักกินแล้วนะ
มึง
เออ
มึงดึงนะ
รักมารักมา
เออ
เอาดีๆรักมาแบบ
ให้อีเบียดึง
สวยดิ นอนขาสั้นๆเลยเอาขึ้นดูนี่
ให้อีเบียดึง
เอาขึ้นดูนี่
แอนมึงคอมดีๆดิ
ไม่ชอบรักนอนแบบสวยๆดิเอาขางาม
ไม่มึงก็ลงล่างกับคอมเลยมันจะได้ไม่ตก
คอมดอกคุณรักไปรักย่อแล้วก็ทำไข่ยาวๆ
มันได้แค่นี้
ก็ไม่มีเสียง ไปแอนแอนก็ดีๆ
เบียร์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 ปล่อยเชือกไว้ปล่อยเชือกไว้
เชื่อไหมว่าขามันยังถึงอ่ะ
อุ้ยแต่กูไม่ชอบแบบเยอะอ่ะหัว
หามึงตาม
ลูกเสือสำลา
แอน
เปี้ยเปี้ย
แอนมึงเล่นห่วงยางเป็นไหม
โดน
คือเขาต้องเอาตัวน่ะไปอยู่ห่วงยาง
โอ้ยยาเหลือง
แอนมึงอ่ะต้องเอาตัวไปอยู่บนห่วงยาง
ไม่ไม่อยู่ไม่ไม่ขึ้นเลยไม่ชอบ
พี่พาพี่พา
พี่พาใส่เด็กกันสิ วันยังเหยียดของเธออ่ะ